อร่อย อร่อยไหม วิชเมกเลยนะ อืม สวัสดีทุกคนจากประเทศเยอรมนีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อ้อไดอารี่ and Family นะคะ ก็เอาคลิประหว่างพักเบรกตอนอยู่ที่ทำงานมาฝากทุกคนค่ะ มีเวลาพักเบรก สามสิบ นาทีก็สะดวกตอนไหนก็ลงมาพักได้ค่ะ ใช้เวลาพักของเราเองค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แม่ก็เลิกงานกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ขอดื่มกาแฟสักแก้วนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งพักผ่อนแป๊บนึงก็จะถึงเวลาออกไปรับนักเรียนแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณ เก้า องศา สิบ องศาค่ะ แล้วก็มีแดดด้วย ออกไปเดินข้างนอกนี้แบบสดชื่นมากเลยค่ะ แต่เมื่อเช้าแอบหนาวนิดนึงค่ะ ตอนแม่ขับรถไปทำงานอยู่ประมาณลบสามองศาลบสี่องศาค่ะ
Der Tisch schaukeln.
เดี๋ยวนั่งพัก สวัสดีค่ะก่อน
Nein, ich habe keine Zeit.
หนูไม่มีเวลาบัดเดี๋ยว โอ้ย ไหนดู เอาเก้าอี้ออกก่อนนี่ ถอย สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะแล้วนะ ทำยังไงตรงนั้น
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ อากาศดีค่ะ พาเด็กออกมาทำความสะอาดโต๊ะข้างนอกจะได้มีที่นั่งใช่ไหมลูก เดี๋ยวดูแม่เช็ดก่อนเดี๋ยว เอาอันนี้ปัดฝุ่นก่อนแล้วค่อยเอาผ้าเช็ดลงมาก่อนแล้ว วันนี้จะปลูก จะพาปลูกผักด้วย เตรียมดิน ยังไม่เสร็จเลย
Wo ist mein Osternest?
ดินเก่าแต่ว่าจะปลูกผักชีจะลองปลูกดูค่ะ ไม่รู้จะ เกิดไหมเอาทีนี้เอาผ้าเช็ดได้แล้วค่ะ เช็ดบนนี้ เอาผ้าเปียกเช็ดแล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดนะ อันนี้น่ะได้อะไรมาจากเรียนนะ เอาให้ทุกคนดูด้วยเลือดหนูได้อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเช็ดโต๊ะให้เสร็จก่อนเนาะ
ค่ะ Cookies. Bing, bing. Ein Osternest!
ไหนดูซินี่ได้มาจากโรงเรียนใช่ไหม ตรงนี้มันย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
Osterhase, freu doch mich,
มีอะไรเนี่ย อะไรอยู่ในนี้
freu doch mich in die Nase.
วันนี้วันนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้ายแล้ว วันนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้อยู่บ้าน พรุ่งนี้ต้องหยุดอยู่บ้านกี่วัน เอาบอกทุกคนก่อนหนูหยุดอยู่บ้านกี่วันเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ต้องอยู่บ้านกี่วัน หยุด ห้าวันเหรอคะ
ค่ะ
แล้วต้องไปโรงเรียนอีกวันไหนรู้ไหม
เอ่ อ Dienstag?
Ja, genau วันอังคารหน้าค่ะ วันนี้วันพุธ หยุดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อยู่บ้านห้าวัน วันอังคารหน้า ถึงจะเปิดโรงเรียนเขาหยุดวันอีสเตอร์ แล้วเดี๋ยว
Den Marienkäfer.
วันหยุดนี้จะไปไหนบอกทุกคนด้วย
Ähm,
เราจะไป Ostern ที่ไหน
bei Oma und Opa.
บอกทุกคนด้วยเร็ว
Bei Oma und Opa ค่ะ
ไปหาโอป้ากับโอม่าค่ะ พี่แก้มก็หยุดอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง พี่แก้มหยุดหยุดวันนี้ถึงอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ แต่ว่าเซรีน่าอาทิตย์หน้าไปโรงเรียนวันอังคารค่ะ อนุบาลของเซรีน่าจะหยุดน้อยกว่าค่ะ นั่นแหละ พี่แก้มก็อยู่บ้านคนเดียวอีกหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หน้า ใช่ไหมคะ ก็เลยวันหยุดนี้จะพาเด็กๆไปหาโอป้ากับโอม่าค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรามาเช็ดโต๊ะให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะ
Raus
ค่ะเช็ดโต๊ะกับเซรีน่าเสร็จเมื่อกี้ค่ะน้องแก้มเล่นอยู่กับเพื่อนข้างล่างค่ะ ก็บอกว่าวันนี้อยากกินข้าวผัดสับปะรดค่ะแม่ แต่ว่าหนูอยากกินข้าวผัดสับปะรดที่ไม่ต้องใส่สับปะรด แต่อยากกินข้าวผัดที่มันอยู่ในลูกสับปะรดงงไหมคะทุกคน <laughs> ก็คือข้าวผัดสับปะรดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าน้องแก้มเขาไม่ชอบให้ใส่เนื้อสับปะรดชิ้นสับปะรดลงไปด้วยอะค่ะ ก็เลยแม่ลงมาซื้อของให้ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้ของที่ต้องการแล้วค่ะ วัตถุดิบของเราสับปะรดหนึ่งหัวค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวขึ้นบ้านกันไปเตรียมของทำข้าวผัดให้เด็กหญิงเปมิกากันค่ะ นี่ค่ะของที่ได้มาทั้งหมดนี้อยู่ สิบแปด ยูโรค่ะ ได้หอยมาด้วยหนึ่งกล่องค่ะทุกคนเป็นหอยนางรมค่ะ ป๊าป๊าเลิกงานมาพอดี
สวัสดีครับ
เอาทำดิ
Feierabend.
โยพูดดีๆ สวัสดีครับ สวยๆนกไอมาติ
Was?
เต้
Noch einmal. สวัสดีครับ
<laughs> แกล้งป๊าป๊าแม่ซื้อของมาเมื่อกี้พอดีค่ะกำลังจะเตรียมทำกับข้าวป๊าป๊าเลิกงานมาพอดีค่ะ สงสัยจะเป็นคนนี้แล้วค่ะ Machen wir heute Fried Reis mit Ananas.
Hm? Ah ja,
ฮะ
sehr gut.
Ja.
<laughs>
Kochst du?
Nein.
<laughs> Warum nicht?
<laughs> Du hast gesagt, du machst. Hä?
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวจะ
Machen wir zusammen.
โอเค ค่ะ ตอนแรกแม่ก็หยอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าจะเป็นคนลงมือทำข้าวผัดเองเลยใช่ไหม <laughs> ป๊าป๊าบอกว่าไม่ทำ สรุปแล้วก็คือโอเค เดี๋ยวเราช่วยกันทำค่ะ ก็แม่ก็เลยโอเค เดี๋ยวขอโชว์ฝีมือหั่นสับปะรดแล้วกัน <laughs> ได้แค่หั่นแล้วค่ะ หั่นเสร็จแม่ก็มาคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ส่วนป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการคว้านเนื้อสับปะรดออกให้นะ โอเค งั้นก็ช่วยกันทำค่ะ แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย ไม่ได้แบ่งละค่ะ ก็ช่วยๆกันละค่ะ แม่ก็เลยโอเค เดี๋ยวใส่กุ้งเพิ่มไปให้ด้วยดีกว่า จริงๆข้าวผัดสับปะรดป๊าป๊าไม่ชอบให้ใส่กุ้งค่ะ แต่ว่าแม่ก็เลยโอเคทำพิเศษให้โดยที่ใส่กุ้งลงไปด้วย เพราะว่าน้องแก้มเขาจะกินกับเพื่อนเขาอะค่ะ แม่ก็เลยโอเคทำพิเศษให้นิดนึง ใส่กุ้งจัดจานให้สวยๆนิดนึงค่ะ ป๊าป๊าก็คว้านสับปะรดให้เรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับหั่นผักให้เราด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนข้าวที่แม่เตรียมไว้จะลงผัดนะคะ ก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใส่ซอสซีอิ๊วฝาเขียวแล้วก็ซอสเห็ดหอมแล้วก็จะเป็นรสดีค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยค่ะสองฟองก็เดี๋ยวจะเอาลงไปผัดในกระทะค่ะ นี่ค่ะส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ใส่เท่าที่มีค่ะทุกคนก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่คั่วไว้แล้วนะคะ กรอบหอมมากค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกเกดนะคะในกระเทียมใส่ด้วยนิดนึงเพื่อให้มันหอมค่ะทุกคน แล้วก็จะใส่หมูไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กุ้งไปด้วยค่ะ ก็จะมีปาปริก้าค่ะ แครอทแล้วก็ <laughs> บรอกโคลีของเราก็จะแก่นิดนึงนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วค่ะ เริ่มจะเหลืองละ แล้วก็นี่ค่ะ พระเอกของเราวันนี้ก็คือสับปะรดค่ะ แม่จะใส่ไปไม่เยอะค่ะ เพราะว่าน้องแก้มไม่ชอบ วัตถุดิบเรียบร้อยก็มาลงมือกันเลยค่ะ แม่จะรวนหมูลงไปก่อนนิดนึงนะคะ ให้หมูเริ่มเริ่มจะสุกค่ะ แม่ถึงจะใส่กระเทียม เพราะว่าแม่กลัวว่ากระเทียมมันจะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกอะค่ะ ก็เดี๋ยวรวนให้มีกลิ่นหอมนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นแม่ก็จะใส่ผักลงไปค่ะ โดยที่ใส่บรอกโคลีกับแครอทลงไปก่อนนะคะ ให้เขา เริ่มสุกนิดนึงอะค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาจะสุกยากเนาะ อันนี้คือความรู้สึกนะคะ ไม่ได้มีความรู้เรื่องทำอาหารอะไรแต่อย่างใดเลย ก็คือทำให้เด็กๆกินนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่วัตถุดิบทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ก็สะดวกแบบไหนทำแบบไหนมีผักอะไรใส่ด้วยก็ใส่ไปได้นะคะ ทุกคน อันนี้แม่ก็มีผักในตู้เย็นค่ะ ประมาณนี้ก็จะใส่ลงไปด้วย จริงๆข้าวมันเยอะไปค่ะ ที่แม่เตรียมไว้ มันเลยผัดยากนิดนึง เพราะว่ากระทะเรามันไม่เหมือนกระทะที่ไทยอันใหญ่ๆอะค่ะ มันก็จะผัดได้เยอะ แล้วแม่ก็ผิดสูตรอีกนิดนึงค่ะ จริงๆกุ้งอ่ะต้องเอาไปรวนให้มันสุกตั้งแต่พร้อมหมูแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้ก็เลยเอามาใส่ทีหลังแล้วก็นานเลยค่ะ กว่ากุ้งจะสุกแม่ก็รอแป๊บนึงให้กุ้งมันสุกอะค่ะ ไม่แป๊บอะนานนิดนึงละค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกุ้งสุกแล้วค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาจัดเตรียมลงในลูกสับปะรดแล้วก็จัดตกแต่งให้สวยงามสำหรับสองสาวค่ะ ก็ก่อนที่จะเอาลงไปกินข้างล่างนะคะ แม่ก็ให้เขามาชิมก่อนค่ะ
Ja,
อืม
Probieren.
เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
Mhm.
วิชเมกเลยนะ อืม โอเค สองสาวชิมแล้วบอกว่ารสชาติดีแล้วค่ะ โอเค แม่ก็เลยจัดให้คนละหนึ่งจานเนาะ เรียกเป็นจานแล้วกัน <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาลงไปกินที่บ้านเพื่อนค่ะ
Gut?
นี่ค่ะ ส่วนของป๊าป๊าไม่มีสับปะรด ไม่มีลูกสับปะรดค่ะ เพราะว่าซื้อสับปะรดมาลูกเดียวเอาให้สองสาวไปแล้วค่ะ ลงไปกินข้างล่างเพราะวันนี้น้องแก้มจะไป
Mm.
ดูหนังกับเพื่อนข้างล่าง เปิดหนังดูกันค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาอาบน้ำนอนที่บ้านก็เลยให้ไปกินข้าวด้วยกันข้างล่าง เซรีน่าก็กินกุ้ง อร่อยไหมคะ อืม
Ah.
อืมอร่อยละคะวิใช่ไหมป๊าป๊า
Lecker. <laughs> Keine Zeit zum Reden, muss jetzt essen. <laughs>
สองวันต่อมาค่ะทุกคนเพิ่งจะได้เอาผักลงกระถางค่ะ หลังจากที่บอกว่าจะพาเซรีน่าปลูกผักชีใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ปลูกค่ะทำข้าวผัดเสร็จแล้วก็ผ่านไปเลยล่วงเลยไปหนึ่งวันสองวันค่ะ วันนี้วันศุกร์เป็นวันหยุดแม่ก็เลยโอเคเอามาดูสิปลูกผักเก่งไหมคะ เม็ดผักชีลอยขึ้นมาบนดินแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะก็มันเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิเนาะทุกคนเขาก็จะปลูกผักปลูกดอกไม้กันค่ะ เราก็อย่าได้น้อยหน้าค่ะ มีกระถางเล็กๆน้อยๆอันน้อยนิดของเราก็เอามาทำกับเขาบ้างค่ะ ไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่าค่ะ ทุกคนก็ทำไปค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนะคะ ไว้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าผักชีมันจะงอกหรือเปล่าค่ะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ